สวัสดีเราโอตาคุที่รัก Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับที่จริงก็ อะไรนะอัดไปล่วงหน้าแล้วนะฮะแต่ผมดันไปกดสตรีมมิ่งนะฮะ <laughs> โอเคก็มาเริ่มใหม่แต่เริ่มได้แค่แป๊บเดียวครับก็คือต้องไปคุยกับดีลุกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปตามหา Abyss Mage นั่นเองก็จะมีบทสนทนาระหว่างเอเธอร์กับเวนตินะครับว่าทำไมถึงมาอยู่บนโลกมนุษย์ล่ะอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็ไปติดตามกันได้นะครับแต่ผมดันไปกดสตรีมมิ่งนะฮะ <laughs> เอาละก็จะมาบอกทุกคนว่าตอนนี้ sub ของผมถึง 1,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ sub แรกๆนะครับตั้งแต่คนที่1จนถึง 1,000 sub นะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะฮะเอาละเดี๋ยวไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปวับ หาตรงนี้กันฮะ โอเคโว้โว้โว้เจอบิดตรงนี้เลยเหรอฮะ เดี๋ยว เยี่ยมเลย นี่น่าดี ไปเลยเจ้า เอ้ย แพ้ไฟฟ้านะฮะ มันต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำแข็งแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนทีมไม่ได้ใช้ธาตุไฟฟ้าไปก่อน ปึ๊บ เพราะ Abyss Mage ธาตุน้ำมันจะแพ้น้ำแข็งฮะ นี่ไฟฟ้ามันก็ตีได้นะฮะ ธาตุไฟก็ตีได้เหมือนกันโอ้ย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  โอ้ยรำคาญแล้วลื่นเฮ้ย หนีไปไหน มาดิมาดิมาเร็วไป Excalibur เชื่อ นี่นี่นี่ไง เออ เออ ฮึบ เรียบร้อยครับ เอ๊ะ
これは
นี่อะไร
アビスの魔術師を倒した後、
หลังจากที่ Abyss Mage พ่ายแพ้
何かエネルギーが散らばった。
ก็ปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา
このエネルギーは
จุดประสงค์ดั้งเดิมของ
僕とトワリンのつながりを
มันเหมือนจะเพื่อแยกการเชื่อมโยงระหว่างฉันกับดาวิลิน
根絶させるためのものみたいだ。風流廃墟を知っているか？
เอเธอร์เธอรู้จัก Stromterror's lair ไหม ไม่นะ
そう。でもジン団長とディルックなら知ってると思うんだ。
แต่คิดว่าหัวหน้ากองจีนและคุณดิลุกจะต้องรู้อย่างแน่นอน
今のトワリンは
หลังจากที่ดาวิลินตื่นขึ้นมา
その廃墟を巣にしている。
ก็ทำซากปรักหักพังโบราณนี้ให้กลายเป็นรังของมัน
モンドの周りを封鎖する暴風のように、
เหมือนกับพายุ ที่คอยล้อมมอนสเตอร์ทั้งสี่ทิศเมื่อก่อน
廃墟の入り口にも特殊な障壁があるんだ。
ทางเข้าไปในซากปรักหักพังนั้นก็มีบาเรียพิเศษอยู่เช่นกัน
でも
แต่ว่าตอนนี้ด้วยพลังของ ที่ถูกปลดปล่อยมาจากอบิสเมดฉันสามารถอ่านจังหวะการ ทอของเวทมนต์ได้ แต่แม้ว่าเสียงนั้นจะฟังดูแย่กว่าการประสานเสียงของพวกที่ชูแต่ว่า ก็เพียงพอให้เราสลายกำแพงพายุและเข้าไปในส่วนข้างในของ Storm Lair ได้นะ
つまり
งั้น
トワリンに正面から挑むのか。
ก็จะเผชิญหน้ากับดาวลินแล้วใช่ไหม
僕は異論ないが、
เรื่องนั้นฉันโอเคนะ
戦いを回避したいと言っているのはジンだ。
จะว่าไปแล้วจีนน่าจะเป็นคนที่อยากหลีกเลี่ยงการต่อสู้รบที่สุด
いや、
ไม่หรอกค่ะ
選択肢がない以上、
ในตอนที่ไม่เหลือทางเลือก
私がその責任を背負う。
มันเป็นหน้าที่ของฉันที่จะต้องเลือกทางที่ดีที่สุด
もしトワリンの討伐が唯一の救いの道であるなら、
ถ้าเกิดการปราบดาวลินเป็นเพียงวิธีเดียว ฉันจะกลายเป็นอัศวินนำทัพเองค่ะ
私が先陣を切る騎士となろう。大丈夫。
ตอนนี้
まだその段階までは行ってないよ。
ยังไม่ถึงขั้นนั้นเลยนะ
うん。
เอ๊ะ
ウェンティ殿、
หมายความว่า
それは。つまり天空のライアーは切り札じゃない ってことさ。
ฉันก็คือ Holy Line นั่นไม่ใช่ไพ่ตายของเรา
本当の切り札は
ไพ่ตายที่แท้จริงก็คือ
旅人だよ。
เอเธอร์ไงล่ะ
旅人が？
เอเธอร์เหรอ เพราะว่าฉันชำระล้างคริสตัลน้ำตามังกรงั้นเหรอ
そうだよ。
ถูกต้อง
でも君は
แต่ตัวของเธอนั้นยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีก
もっと貴重な能力を持っているんだ。涙の結晶にあった
สิ่งปนเปื้อนในน้ำตาและคำสาปที่รายล้อมดาวลิน
不純物とトワリンを取り巻く呪いは同じ類の
อยู่นั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายประเภทเดียวกัน
邪悪なる力だ。だからさ。
เพราะงั้น
原油野郎、
จับนักร้องข้างถนนนี่มันอันตรายมากเกินไปแล้วนะ
トワリンが激怒した時のことを思い出してみろ。
ดูดาวลินตอนที่โมโหสิ งั้นไม่ทันได้ลงมือก็โดนกลืนลงไปแล้วมั้ง ก็บอกแล้วไงว่าฉันเก่งนะ เฮ้อ
面白い計画だ。
แผนน่าสนใจดี
やってみる価値はある。
คุ้มค่าที่จะลอง
私も共に行くぞ、
แน่นอน
栄誉騎士。
ฉันอยู่ข้างเธออยู่แล้วอัศวินผู้มีเกียรติ
敵は
ศัตรูก็คือ monster จากห้วงลึกกับมังกรความกดดันค่อนข้างสูงเลยนะ
アビスの怪物と竜。威圧感がすごそうだな。
人間にだって人間の本気がある。
มนุษย์เองก็มีความแข็งแกร่งอยู่เช่นกัน
さあ、
เออ
行こう。
ไปกันเถอะ
よし、
ถ้างั้น
英雄の詩編も
ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่
いよいよ決戦の章だ。
ในที่สุดก็จะก้าวข้ามสู่ศึกตัดสินแล้ว โอเคฮะ ไปเป็นเอเธอร์แล้วก็ไป มุ่งหน้าสู่ทางของ Stromterror's lair นะ โอ้โหโว้โว้เจอนี่นะวิ่งก่อน ไปเมืองที่ยังปิดกั้นอยู่นะเดี๋ยว อ่ะเอเบอร์รอดหน่อยลูก
ウサギ伯爵出撃。
ไอตัวกระตุนล่อได้ฮะ รู้สึกว่ามันจะไกลไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคงั้นผมขออนุญาตตัดไปก่อนแป๊บนึงนะครับอ่ะก็มาต่อกันเลยนะครับผมมา ปึ๊บตอนนี้ก็มาอยู่ข้างหน้านะครับเจอกับอิลิชู2ตัว นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สูงเดี๋ยวขอจัดการนี่แป๊บนึงนะอึ๊บอึ๊บอัศนีหมาป่าคำรามเยอะเยอะ เฮ้ยเยอะเฮ้ย เลเซอร์เป็นตัวละครที่มือใหม่ควรปั้นนะครับสำหรับมือใหม่นะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นได้ครับตัวละครนี้ โอเคตรงนั้นนะฮะ เราไปเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเอเธอร์จะได้อินกับตัวละครนะฮะมา
暴風の障壁だ。
นี่มันกำแพงพายุ
ああ、
อ๋อ
もし
ท่าทางอันตรายจังเลยแฮะ
怪我。僕に任せて。
ให้ฉันจัดการเอง
今は普通のライアーしかないけど、
ถึงแม้ในมือจะเป็นเพียงแค่ พินธรรมดา
これくらいの風の障壁なら
แต่ถ้าจะเจาะ ทะลุกำแพงลมนี่
天空を使うまでもない。
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ลายเอ๊ะ
ん？何あれ。
นั่นอะไรนะ โอ้โอ
敵襲だ。
ศัตรูบุก
全員戦闘準備。
ทุกคนเต็มตัวให้พร้อมนะ โอ้ยศัตรูบุกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ああ、
เฮ้ยสงสัยก่อนแสดงต้องเคลียร์เวทีก่อนแล้วนะเนี่ย
まずはお掃除からだね。
โอ้เดี๋ยวอันนี้ต้องใช้
こういう雑用は詩人のやることじゃないよね。
อันนี้เป็นโล่ไม้นะฮะ มันสามารถเผาได้โอเคนี่มันจะก็แบบดินทุรนทุรายเอาเดี๋ยวโอ้นี่ติดพายุ
どう竜の代わりに
จัดการตัวนี้ก่อนฮะ
トーの妻を
อันนี้มันตัวที่แบบน่ารำคาญมาก เว้ย เอ้ยไม่มี skill อนุธาตุเลย พายุ ติดมุมติดมุมติดมุมเฮ้ยเฮ้ยอ้าวนี่ไปแล้วนะหมุนไปติ้วติ้วไปแล้ว เอาไม่ตายอีก เอาซ้ำซ้ำไม่ซ้ำฮะซ้ำซ้ำซ้ำว้าว เฮ้ย ไอ้ดีที่เล่นโคตรสนุกเลย ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นมาไอ้ลาวาชูนะฮะ พี่เบิ้มของเรา มาโอ้โหดับไฟด้วยมาดิมาดิมาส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 ิ น่าเลี้ยงนะฮะ อ้าววืดจิบไก่แล้ว เอาไปเลยว้าวไม่โดนอีก เอื้อแรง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  เอาฮะฮิวก่อนแล้วก็อึ๊บอึ๊บ หมุนได้เลยเปล่า กดค้างไปเลยฮะ หมุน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  เย้ย มาสิมาสิ มาสิ เฮ้ย ไม่มีตัวละครที่เก่งกว่านี้แล้ว <laughs> ก็เลยสุกกาชามาฮะ เอาอีกแล้ว มา มามามาลาวาชู เป็นสิ่งที่ยาวนานมาก มาเลยมาเลยมาเลย จริงจุดอ่อนโอ้โหจุดอ่อนโคตรแรงเลย นี่ ต้องแดนนะฮะหนึ่งสองสามปึ๊บ อันนี้ไม่ได้ยากอะไรมากเลยมันเหมือน ไม่เชิงมินิมอสนะ มา ยิงจุดอ่อนนะจุดอ่อนมันจะแรงมาก จุดอ่อนของศัตรูทั้งแบบก็คือหัวนะฮะ ว้าว มาสิมาสิมาสิลาวาชู เออ เอาอีกแล้วเหรอ แกหมดสิ้นแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวเสื้อปิดท้ายหน่อยเอากดผิด ย้อยเอ้ยไม่ตายด้วย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ว้าว ฮึบ มาสิมาสิมาสิ เออ ไม่ได้ตื่นเต้นในขนาดนี้มานานแล้วนะ <laughs> มาสิมาสิมาสิ ดูสองลบ เรียบร้อยครับ
ふう。
โอ้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ヒルチャール、
พวกฮิชูปกติจะไม่อยู่ในบริเวณที่มีความเข้มข้นของพลังงานธาตุสูงนี่นะ
普通は元素濃度の高いエリアでしか活動しないんだけど、ここにいたら
ที่นี่ร่างกายของพวกมันจะต้องรับภาระที่มากขึ้น
体への負担が大きいはずなのに。
アビス教団が裏で手を回し たんだろう。
ต้องเป็น Abyss Order คอยควบคุมพวกมันแน่เลย
しかし、僕たちがここに来ることに確証はなかったはずだ。
แต่พวกมันน่าจะไม่รู้ว่าพวกเรามาถึงที่นี่
僕たちの行動を阻止するため、
เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกเรา
おそらく教団は
เกรงว่าพวก Abyss Order
あちこちに兵を投下している。
จะกระจายกำลังไปยังที่ต่างๆถ้างั้น
じゃ、早速。
ก็อย่ามัวแต่ช้าอยู่เลย
今回の観客は風だけだし、
ผู้ฟังตอนนี้มีเพียงลมเท่านั้น
弦を弾くスピードを速めてもいいよね。
เพิ่มความเร็วเพลงขึ้นหน่อย ก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วล่ะ โอเค มาถึงจาก cutscene นะฮะ ว้าว เปิดได้จริงๆด้วย มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยเจ้านักร้องข้างถนน
原油やろ。
<laughs>
ここからが本当の風流廃墟だ。
ต่อจากนี้ ก็ถือว่าเป็นการเข้าไปใน Stormterror's Lair ของจริงแล้วนะ
みんな
ทุกคน
気をつけてくれ。
ระวังตัวด้วยนะ ไปกันเถอะ เข้าสู่ Stromterror's Lair เป็นดินแดนที่ดาวลินอาศัยอยู่นะฮะ เอาละ นี่ก็ไม่ต้องตัดอะไรมากหรอกมั้ง ใกล้ๆนิดเดียวเอง อ๋อมี dragonfly เดี๋ยวปลดจุดเอาไปซะแล้ว ปลดจุด teleport กัน โอ้หวัดดีจะกรวก น้องสลาม นี่ไงนี่ไงนี่ไงฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆ ฮึบ เออ ตายยากตายเย็นเหลือเกินตัวสลามน้อย
宝の匂い。
อันนี้เป็นดินแดนที่แบบเป็นดูพิศวงมากนะฮะดูโอ้
不思議だ。
ฉบับคอมนี่อลังการมากเลยฮะ
ここが風流廃墟の正門だな。
ที่นั่นจะเป็นทางเข้าหลักของ Stromterror's lair แล้วนะ
オイラたちにとっては巨大だけど、
อย่างแม้จะดูใหญ่โตมากสำหรับพวกเรา แต่อย่างร่างกายของดาวลินนี่เข้าไปยังไงกันนะ
タワリンみたいな大きな体でどうやって巣まで戻るんだろうな。
เอาสิเข้าไปมังกรนี่นะ
人みたいに歩くのではなく、
มันไม่ต้องเดินนี่นะมาบินเอา
彼は飛べるからね。お前、
<laughs> พูดมีเหตุผล
そういうことにしとこう。
โอเคมาถึงตรงนี้กันฮะ
行き止まりだな。
เข้าไปไม่ได้
行き止まりだね。
เข้าไปไม่ได้เหรอ
なあ、あそこの屋根、
เพดานตรงนั้นมันแตกออกเป็นรูขนาดใหญ่ใช่ไหม
でっかい穴が開いてないか？うん。
อ่ะ
あそこの風力は利用できるかもしれない。
กระแสลมตรงนั้น ดูเหมือนว่าจะใช้ประโยชน์ได้นะ
うん。
โอเคเดินอ้อมไปเถอะ
回り道になるけど、行こう。
พวกเราขึ้นไปกัน
うん。
โอเคเดินอ้อมไปเถอะพวกเราขึ้นไปกัน
回り道になるけど、行こう。
โอเคเดินอ้อมไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีฮิริจูหนึ่งตัวตอนนี้ยังข้ามไปได้มันมีกำแพงลมฮะถ้าเราโดนมันเราก็จะกระเด้งนะฮะ
この廃墟にアビスの魔術師が隠れてたりしないよな。
อันนี้ก็ขอข้ามไปเลยนะกันฮะ
もし出くわしたら、
ไม่อยากข้าม ไม่อยากเสียเวลา
そこは勝ったことのあるディルックの旦那に。
ตรงนี้
相手を甘く見ない方がいい。あ、いや、これは別に自分の腕を自慢したいわけじゃない。あいつらには
อันนี้ก็จะมีหีบหรือเปล่า
予想外の手が残されているかもしれないという意味だ。
อ๋อไม่มีอะไรงั้นก็บินไปเลยฮะ อยู่ตรง
そうだね。だから僕も君たちと共に行動すると決めたよ。
จะไปถึงไปเนี่ย ต้องมาอยู่ตรงนู้นฮะเดี๋ยวข้ามไปเลยฮะ
君たちの安全のためにもね。はあ、僕ってばほんと真面目すぎ。
ทำไมฉันขยันอย่างนี้นะขยันจนไม่เหมาะได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
詩人には向いてないよ。竜の涙探しには全然参加しなかった
เอ้ย อะไรกันล่ะเนี่ยฉันโดนอะไรกัน
ずーっと酒場にこもって。
โอเคก็มาต่อกันเลยนะครับตะกี้ผมเพิ่งไปเพิ่มเลือดมาโอเคงั้นก็ไปกันเลยอย่าเข้าไปใกล้นะฮะดูกำแพงดิผมเผลอเข้าไปชนซะงั้นเลย <laughs> เอาละไปบินไปน้องเอมเบอร์ อันนี้สะพานขาด ต้องมาสนใจพวกกีกี้พวกนี้ฮะพวกกรีชูเอ้ยวิ่งเกือบโดน อันนี้จะมีอันนึง อันนี้ต้องระเบิดใช่ไหมเนี่ย เยอะแยะ ไม่ต้องแล้วมั้งโยโอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ย น่ารำคาญจริง ฮึบ ใช้เทคนิคปีนขึ้นไปได้ โอ้ยไม่โดนหรอกโอ้ย ไม่โดนหรอกหน้า อันนี้เป็นสะพานฮะเข้าไปได้เข้าไปได้ แต่ตรงนี้มันจะเข้าไปได้หรือเปล่าโอเคเข้าไปได้ฮะ ฮึบ ไปเปิดเสานี้กัน ฮึบ ชะชะชะ ฮึบ เอ้ย ดูตอนนั้นสิกระแสลมใจเย็นขอให้เปิดเสาก่อน
上まで行けるかもしれないな。
โอเคเปิดมาเรียบร้อยแล้วครับ Stromterror's lair ขอดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ้ขาดอีกอันเดียวเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ เข้าสู่กระแสลมกันหลักกันเลยไป วู้ฮู้ อันนี้ต้องทำอะไรเอ่ยไอ้ตรงนี้ ต้องขึ้นไปข้างบน อันนี้เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันฮะ ลืมไปแล้ว เข้าไปที่หอคอยนะฮะอันนี้เป็น ร้านรุนกาดแต่นี้มันจะไม่ทำอะไรเราฮะมันพังไปแล้ว ปึ๊บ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  มันเปลี่ยนเป็นเอเธอร์ แล้วก็บินมาจากตรงนี้เลยฮะ วู้ โอเค ตรงนี้อะไรเอ่ย โอเคเข้า cutscene ฮะ
これ以上はいけないね。
ไปต่อไปไม่ได้แล้วสิ
この遺跡には古い封印が施されているみたいだ。
ซะแล้ว ดูเหมือนว่าสถาน โบราณสถานมีตาผลึกโบราณ บางอย่างอยู่ ตาผลึกโบราณ
これも
นี่มันก็เป็นฝีมือของดาวเมอรินเหรอ
違うよ。この廃墟は古代都市で、
ไม่ใช่ ซากปรักหักพังแห่งนี้เคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนดาวลินเป็นเพียงผู้อาศัยชั่วคราวเท่านั้น
トワリンが一時的に身を置いたように過ぎない。廃墟自体、四風守護の時代よりも
ตัวซากโบราณสถานนั้นจริงๆแล้วเก่ายิ่งกว่าสี่วายุเสียอีก
ずっと古いものなんだ。モンドは王のいない都市だったけど、
มอนสเตดเป็นเมืองที่ไม่มีใครปกครองแต่ก่อนที่จะสร้างมอนสเตดนั้น
モンドができる前は、ある暴君が
เคยถูกปกครองโดยพวกเผด็จการ
ここを統治していたんだ。うん。機会があったら、
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยเล่นเพลงเล่าเรื่องราวของคนคนนั้นให้ฟังแล้วกันนะ
君たちにもその物語を聞かせるよ。
僕の知る考古学の知識からすると、
ลักษณะของผลึกนี่
導光装置が鍵になるはずだ。
ถ้าที่ฉันรู้น่าจะเป็นตัวนำแสงนะ ไอ้นี่เหรอ
散らばった全てのパーツを元に戻せば、
นำชิ้นส่วนที่กระจายอยู่ ทั้งหมดใส่กลับไปยังตัวมันเท่านี้พิธีกรรมแห่งแสงก็น่าจะทำงาน
導光の儀式を完了できるだろう。
見たところ、
ดูจากสถานการณ์แล้ว
瞳孔の儀式が行える状態まで
กลไกของแสงแห่งการชี้นำทางอันนี้น่าจะใกล้ประกอบเสร็จแล้ว
そうかけ離れてはいないようだ。まずはパーツを設置して、
เอาชิ้นส่วนสุดท้าย
また様子を見てみよう。
ใส่กลับเข้าไปก่อน แล้วค่อยว่ากันนะ โอเค เดี๋ยวขอเปิดเสาดิปอน ดิปอนอะไรคืออะไร โอเคฮะ เราก็จะแบบวิ่ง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 มาแล้วก็ไปเปิดนะ เปิด โอเค ก็จะเป็นดันเจียนนั่นเอง แล้วก็ไปคุยกับ เบนตินะฮะ ปึ๊บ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 มาคุยกันต่อคุยกันต่อ
装置の解除方法を合ってるみたいだね。
ดูเหมือนว่าพวกเราจะถูกนะ
この塔には
ตอนนี้ที่หอคอยแห่งนี้
まだ3 つの光の輪がある。
ยังมีวงเวทป้องกันอีก3ชั้น
つまり、
หรือจะพูดว่ายังต้องหาตัวนำแสงอีก 3จุด
あと3 つ瞳孔装置を探さないと、全ての封印は解除できないということか。
จึงจะสามารถเปิดตาผลึกทั้งหมดออกได้ โอ้โห
ここから一つは見えるが、
ดูสิ จากตรงนี้สามารถมองเห็นอันนึง
残りはきっと
ที่เหลืออีกอันต้องอยู่ในซากโบราณสถาน
廃墟の内部、この塔を中心に分布しているはずだ。
ในนี้แน่ ไปหากันเถอะ
こんな装置と封印だらけのところに住んでて、
การใช้ชีวิตในสถานที่แห่งนี้มีกลไกต่างๆ
塔には面倒じゃないのか？
มีทั้งตาประทับผลึกของดาบลินเอง ปกติกลับบ้านไม่เหนื่อยแย่เหรอ
人みたいに歩くのではなく、彼は飛べるからね。
มันไม่ต้องเดินนี่ มันบินเอา
お前、
พูดมีเหตุผล
そういうことにしとこう。
ไม่พูดกี่รอบวะเนี่ย <laughs> คลายผนึกนะฮะ มันมี3จุดนะครับผม เดี๋ยวตะกี้เห็นกล่อง เดินไปสักไกลเชียว
きちんとしまっておこう。
โอเค3จุดแรก แล้วก่อนนะ จุดแรกมันอยู่ตรง นี้ ครับ บินไปเลย นี่เห็นแสงนั่นเปล่า ผมไม่รู้จะบินถึงหรือเปล่าเนี่ย สู้ๆนะฮะ ขอให้ถึงนะเธอ ขอให้ถึงนะเธอ ขอให้ถึงนะ เอ้ย มีลม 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 เอ้ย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  อีกนิดนึง อีกนิดนึง ลมอย่าเพิ่งหายนะ ลมอย่าเพิ่งหาย โอ้ ลม ลม สวย ครับ โอเค เราไปตรงนี้ต่อนะฮะ ปึ๊บ โอเค ต้องทำ3ที่เลยฮะ แล้วก็อันสุดท้ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะมีบอสอะไรโผล่มาหรือเปล่านะฮะ โอเคโอเคโอเค เปิบ มีอะไรโผล่มาไหม เครื่องเข้า cutscene ฮะ มันจะมีทั้งหมด3อันเนาะ อันนี้ปลดไปอีกหนึ่งปลดไปหนึ่งแล้วฮะ
おお、
อ๋อตัวทำทางแสงมีประโยชน์จริงๆนะเนี่ย
この瞳孔装置って本当にすごいんだな。
โอ้ผมรู้สึกว่าอันนี้มันจะไกลไปหน่อยนะ
塔にある3 つの光の輪の1つが地面になったな。
เดี๋ยวนะ เปิดจุด teleport แป๊บนึง
早く次の装置を探そうぜ。
เดี๋ยวผมขออนุญาตตัก อ้าวตอนนี้Abyss Order ปลดล็อกแล้วอ๋อโอเคโอเค Battle Pass เรียบปลดล็อกเรียบร้อย อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตรงนู้นแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะไกลมากนะ ไป โอเคก็มาถึงอันที่2เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมก็ ปลดอะไรนะ จุด teleport เรียบร้อยมันจะอยู่ตรงนี้เรืองแสง1 2 3เดี๋ยวต้องจัดการพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะน่ารำคาญมาก เอ้ย ไปเลยไปเลยไปเลย ว้าวปีนเข้าไปทำอะไรเนี่ยเอาเก็บมาได้1อันแล้ว เยอะ เผาไปเลยเผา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 
百発百中。
ถ้าได้ดีรูปมาก็คงดีเลยฮะ
騎士の風格に気をつけます。
岩の重さは安心できます。
やっ。
อืม เออ ยุ่งยากจริง โอเคมันจะมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ เอากดผิด นี่ อันนี้ เหลี่ยมเอาไม่โดน
試合をしよう。
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปก่อนไปก่อน ไอ้พวกกี้กี้ เดี๋ยวโดดไปแล้วก็ซับ โอเค
この世界も俺に応えているのか。
อีกอันนึง อยู่ตรงนี้โอ้โหมันเป็นลมเลยเนี่ย ปลดยังไงวะเนี่ย ต้องปีนขึ้นไปเหรอ เดี๋ยวก่อนนะฮะ มาดูวิธีการก่อนตรงนี้อันนึงเพราะมันหินฝังอยู่ โอ้โห แกจะมาขัดขวางทำไมเรา น่ารำคาญจริงๆ ฮึบ ฮึบ โอเคไม่ต้องตีให้มากความไปดีกว่า รู้สึกว่ามันต้องปีนขึ้นไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอ เอ้ยมัน stamina นี่ก่อน พักก่อนพักก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าจะมาต้องเอามาให้หมดนะ <laughs> ไม่จะแบบเอาทีละอันทีละอันนี้เสียเวลาแย่เลย โอเคต้องปีนขึ้นไปจริงๆด้วย เอา ลงไปเลยโอเคก็จะได้3อันแล้ว แล้วก็มันจะอยู่ตรง ไหนของมันนะ ลืมแล้วฮะอันนี้ ข้อมูลเหรอ อ๋อตรงนี้ถูกละตรงนี้ ตรงนี้มันเหมือนลานบอสเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้มานานคิดถึงจังเลย เปิบ บทอันที่2เรียบร้อยแล้วฮะ โอเค
3つある光の輪のうち
มี2 ชั้นแล้วความในพื้นที่เป็นลดลงไปแล้วโอเคเดี๋ยวผม
あと1 つで
ไปตัดตรงอันที่3เลยนะครับผม
上に行くための封印を解除できるな。
ไป โอเคมาจุดที่3กันเลยครับเดี๋ยวปลดอันนี้แป๊บโอเค มาเก็บอันแรกกันเลย ขา3อันนะ โอ้รู้สึกว่าจะ รู้สึกว่าไม่ง่ายแล้ว โอ้ทำลายในเท่าไหร่วะเนี่ย อุ้ย รู้สึกว่ารำคาญมากไอ้พวกนี้ โอเค ต้องจัดการภายในเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่มี ธาตุ ไม่มีธาตุหรือน้ำด้วยสู้ลำบาก มาเลยมาเลยมาเลย โอ้จะหลบทำไมเนี่ยโอ้เสียเวลานะบอกให้ เล็กหนึ่งที่
任せてください。
ได้อยู่นะทันอยู่นะ โอเคเดี้ยง
もう逃げ道はないよ。
อีกครึ่งนาที30 วิ ตายซะเถอะแกเนี่ย โอ้ยจัดการยากจัดการจริงๆพวกแก ไอ้พวกอบิส วู้ เหนื่อย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยพักไปดิ โอเค วู้ปลดเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ก็จะคลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยนะอาจจะเลทนิดนึงนะ จะได้จบซีรีส์ เฮ้ย เดี๋ยวพอถึง cutscene ของอวลินกรุ๊ปผมก็จะตัดจบไป part นะฮะ ทุกคนผมต้องขออนุญาตตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า คลิปผมนะมันค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับผมก็เลยแบบ แบ่งเป็น2 part ละกันนะครับผม เนื่องจากว่าผมตัดต่อในมือถือเนาะต้องเข้าใจว่าเมมผมมันจะเต็มนะฮะ ต้อง <laughs> เข้าใจว่าเนื้อเรื่อง ช่วงนี้แบบโอ้กำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ก็ไว้ part หน้านะครับเนื้อเรื่องเข้มข้นแน่นอนครับผมเอาละสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไซโยนาระบ๊ายบายนะครับ